ガオ飛びかかれ、ガオ食らいつけ、ガオ叫べ、ガオ倒せ、ガオガオガオ。野生の魂と魂が今響き合う。五感を研ぎ澄ませ眠れる力が開く。
กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมและนี่คือรายการภูมิรีวิว Toys นะจ๊ะอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิว ดี เอ็กซ์ จี โฟร์ นั่นเองนะครับผม ดี เอ็กซ์ จี โฟร์ นะครับเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของเหล่ากาโอเรนเจอร์ทั้งห้าคนนะครับ นะส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันเอาเองนะครับผมนะไม่สปอยนะครับเพราะไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับ โอเคครับแล้วก็มาชมลูกเล่นกันเลย โอเคครับผมเราก็มาดูตรงส่วนของลูกเล่นนะครับโอเคแล้วก็มาดูตรงนี้ตรงนี้กันก่อนนะครับโอเคครับก็นี่คือรูปร่างหน้าตาของ จี โฟร์ ตอนพับเก็บนะฮะ พับเก็บนะครับก็พับ ขาแขนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นหัวนะครับหัว นะฮะเนี่ยหัวนะครับผมนี่ก็หัวเหมือนกันนะครับนี่ครับหัวสิงโตครับนะซึ่งถ้าเราซื้อแบบ ซื้อเป็นงานกล่องเลยนะผมว่า มันมันจะให้นู่นมาครับหัวเนี่ย หัวของกาโอเรนเจอร์เนี่ยฮะ ของหัวสัตว์นะฮะ ให้มาห้าหัวนะครับเพื่อให้ครบกับ จำนวนของกาโอเรนเจอร์นะครับที่มีห้าคนนะครับผม นะก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เปิดดูข้างในกันครับอ่าข้างในนะก็สวยสดงดงามนะฮะ นะตัวนี้สามารถกางได้ครับกางได้ ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นครีบนะฮะครีบฉลามไม่ก็ ไม่ก็ปีกนกนะฮะนะน่าจะสองอย่างนี้นะครับโอเคครับแล้วก็มา เปิดสวิตช์ สวิตช์อยู่ไหนวะ สวิตช์สวิตช์อยู่ไหน เอ๊ะ ทำไมมันไม่เห็นสวิตช์วะเนี่ย อ๋อ ลูกเล่นตัวนี้ไม่ไม่มีสวิตช์นะครับไม่มีสวิตช์ครับ ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นระบบขั้นฐานนะฮะขั้นฐานนะเพราะว่ามีที่ที่ขั้นฐานอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ นะฮะมีที่ขั้นฐานอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นะสวิตช์จึงหาไม่เจอนะครับเพราะว่าใส่แล้วเล่นได้เลยนะฮะประมาณนี้โอเคครับ ก็มาดูตอนนะฮะโอเคครับ ก็นี่คือโหมดติดต่อสื่อสารครับ ส่วนนี้คือดับสาย เสียงตัวเลขฮะเดี๋ยวเรากดตัวเลขดูเนี่ย ให้เราเหมือนของเล่นสมัยเก่าเลยนะครับแหม นะครับโอเคครับแล้วก็มาเล่นโหมดติดต่อสื่อสารครับ โอเคครับ มันก็จะดับไปประมาณนี้นะครับผม โอเค เอามาเอามา ฮัลโหล สวัสดีจ้า นะครับผม โอเคครับ แล้วก็มาเล่นโหมดแปลงร่างกันเลยครับ โหมดแปลงร่างก็กดตรงนี้ครับ นะ โอเคครับ ก่อนแปลงร่างเขาก็จะพูดว่า Gao Access นะครับ โอเค Gao Access นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ซ้ำมันหลายๆรอบเลยนะฮะ ตัวนี้มีน้อยครับ ลูกเล่น ไฟผมว่าถือว่าคมนะฮะ ชัดเลยนะ สวยนะ ไฟสวย โอเค Gao Access เป็นไงกันบ้างครับผมกับลูกเล่น G Phone นะครับ แหมช่างน้อยนิดนะครับผม ลูกเล่นนี้ช่างน้อยนิดนะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาจัดท่านะครับ เป็นท่าของสิงโตนะครับ แล้วก็นี่คือหนึ่งในลูกเล่นของมันนะครับ ก็โอเคครับ ข้อนี้ฮะ ถ้าเป็นรูปสิงโตก็จะทำอย่างนี้ครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่ไม่เป๊ะนะฮะในหนังนะครับ นานๆทีได้ดูนะกาโอเรนเจอร์เนี่ยนะฮะ โอเค ก็จัดแบบสไตล์ผมแล้วกันนะ เออ แบบไหนวะเนี่ย เออ นี่นี่นี่ประมาณนี้ นี่ครับผม กาโอไลออนฮะ ก่อนที่ตอนที่มันแปลงร่างนะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปสัตว์ แล้วก็กลายเป็นรูปสิงโตประมาณนี้นะฮะ โอเค ยกกล้องขึ้นมาฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม สวยใช้ได้นะฮะ อืม อืม ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ครับ โอเค แล้วหยิบมาดูกันดีกว่า นี่ครับ อ่า นี่นี่นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ครับ สิงโตไม่มีหางนะครับ แหม่ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปก็จะมาจัดท่าเป็นคนกันนะฮะ โอเคครับ ก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ นี่มาให้สุดครับ ถ้าเรายืนตรงๆเลยเนี่ย ไม่ได้อยู่แล้วครับ มันก็ต้องยืนแบบ ยืนยังไงดีอะ ยืนให้มันขามัน balance กันนะฮะ ไม่ใช่ตรงๆครับ ให้ขาอันนี้ไปข้างหน้าแล้วขานี้ไปข้างหลังนะมันถึงจะยืน ยืนได้ตรงนะครับ โอเค แล้วก็มาเหยียดขากันก่อนนะ อืม ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมตั้งยังไม่ได้นะ เออ นะ ให้ดูกันคร่าวๆก่อนแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็พอจัดท่าแล้วมันจะได้ประมาณนี้นะครับผม อ่า ผมวางกล้องไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เห็นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะซูมให้ฮะ ซูมให้ดูเลยนะฮะ อ่า นี่ประมาณนี้ เออ นี่ครับนะ เออ นะครับ ผมจัดได้แค่ท่านี้เท่านั้นนะครับ ท่าอื่นนี่ผมจัดไม่เก่งนะฮะ ผมไม่เล่นแนวๆ ผมไม่ค่อยได้เล่นแนวๆ figure เท่าไหร่นะฮะ ต้องเข้าใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นะ ประมาณนี้นะ อืม นะครับผม ก็ตอนนี้จัดยากด้วยแหละนะ เพราะว่าขามันแบบไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับ แบนๆ ขาลีบนะฮะ นะ โอเคครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจัดท่านะฮะ อ่า อ่า นะครับผม ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับลูกเล่นของ ดี เอ็กซ์ G Phone นะครับ ก็เป็นลูกเล่นช่างน้อยนิดนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีดีอะไรหรอกครับ มีดีตรงขากับแขนเนี่ยครับ ที่จัดท่านะฮะ ก็ส่วนลูกเล่นในนี้ก็น้อยนิดนะครับ มีแค่โหมดแปลงร่างกับโหมดนี้นะครับ ที่จะมีไฟนะครับ แต่ว่าไฟนี้ผมถือว่าสวยนะฮะ ใช้ได้เลยนะ ไฟก็ถือว่าสว่างนะฮะ ก็ทำเมื่อปี สองพัน นะฮะ คศสองพัน นี่ก็โอเคครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ ไฟนี่ถือว่าชัดนะครับผม แต่ก็รูปร่างนี่ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ นะ โอเคนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์ Fanpage ผม แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ガオもっとガオ強く百獣戦隊ガオレンジャー。燃えろ。